พาสปอร์ตอเมริกาตก top สิบ ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ตกรูดได้แค่เสมอมาเลเซีย สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสดก็เป็นเรื่องที่อยากเล่าให้ทุกคนฟังนะครับครับ ตกรูดยังไงก็ได้อันดับ สิบสอง ก็ไปได้ถึง ร้อยแปดสิบ ประเทศอยู่ดีฮะแสดงว่ามาเลเซียได้ ร้อยแปดสิบ ประเทศเลย ในขณะที่ไทยแลนด์ของเรา สี่สิบ ประเทศ อืม ตัวเลขตัวเลขไม่ชัวร์แต่ว่าประมาณนี้แหละ ครับมาเลเซียมากกว่าเราแค่สี่เท่ากว่าเท่านั้นเอง ยอมได้ยังไง ครับ แต่เราพูดถึงอเมริกา <laughs> ครับ ก็คือถือว่าเป็นการตกจากพาสปอร์ตทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเนี่ย ตกจาก สิบ อันดับแรกของโลก มาอยู่อันดับ สิบสอง ร่วมกับมาเลเซีย ครับ สาเหตุก็คือเป็นเพราะว่าความใจแคบอ่าก็คือคนอเมริกันไม่ใช่หมายถึงคนอเมริกันแต่หมายถึงว่ารัฐบาลอเมริกันแต่ละยุคแต่ละสมัยครับอเมริกันไปได้ถึง ร้อยแปดสิบ ประเทศ แต่ว่ารัฐบาลกลับอนุญาตให้แค่ สี่สิบหก ประเทศเท่านั้นที่เข้าอเมริกาได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าครับยุโรปจำได้ว่าประมาณ หกสิบ กว่าประเทศนะมากกว่ากันอยู่จึงหนึ่งครับก็คือทำให้คืออาจจะไปยกเลิกของหลายประเทศด้วยซ้ำที่เคยได้สิทธิ์หรือเปล่านะครับ ก็ทำให้บางประเทศเริ่มโต้ตอบด้วยการยกเลิกการยกเว้นวีซ่าหรือกีดกันอเมริกาออกจากประเทศที่ได้รับยกเว้นวีซ่าอืมแล้วก็แสดงถึงการสูญเสียอำนาจ ก็คือพื้นฐานอำนาจเนี่ยเริ่มย้ายขั้วมาอยู่แถบเอเชียมากขึ้น สังเกตว่าจีนเนี่ยของเดิมเนี่ยเขาได้ฟรีวีซ่าน้อยกว่าไทยซะอีกนะ แต่ตอนนี้เขาแซงไทยไปหลายช่วงตัวแล้วนะคนจีนอ่ะเออเหลือแต่ว่ายุโรปยังไม่ได้ให้ฟรีวีซ่าเท่านั้นเองครับทีนี้ประเทศที่ติด top สิบ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์อันดับหนึ่งอันดับสองร่วมก็เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยผลัดกันอยู่อย่างนี้แหละนะสามอันดับเนี่ยเออก็คือชาวอเมริกันหลายคนก็เลยเริ่มหาทางออกใหม่ ด้วยการที่หาพาสปอร์ตเล่มที่สองคือมีสัญชาติที่สองมากขึ้น เพื่อให้เดินทางใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับก็เอ่อร้อยแปดสิบประเทศเนาะยังต้องหาพาสปอร์ตเล่มที่สองก็อาจจะมีบางประเทศที่เขาอยากจะเข้ามากเลย แต่ว่าเขาเข้าไม่ได้ไง เออครับ ก็คือสรุปว่ามาจากนโยบายของรัฐบาลครับ ก็ที่ไม่ได้เฉพาะชุดนี้ก็คือตั้งแต่ชุดก่อนๆแล้วทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ระหว่างอเมริกากับประเทศอื่นเริ่มแย่ลง ก็เชิงว่าถ้าคุณไม่เปิดให้เราเราก็ไม่เปิดให้คุณง่ายๆอ่ะหลังๆมีใช่ไหมขึ้นค่าวีซ่าเอยหรือให้วีซ่าผ่านก็ต้องจ่ายค่าอะไรนะวีซ่า integrity fee ก็อีกแพงมหาโหดครับเออะไรก็จะขึ้นค่าวีซ่าเป็นว่าเล่นครับโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวไปต่อเวอร์ชันยาวนะครับ